ใหม่ SOUNDVISION RAPTOR Series
อะไรเหรอคะพี่
อ้าวลำโพงรุ่นนี้เข้ามาในคอนเซปต์ดุดันทรงพลังไงน้องสายฟ้า สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ product รุ่นใหม่ล่าสุด
จาก SOUNDVISION ค่ะ
ถูกต้องครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้จริงๆนะครับ มีด้วยกัน 3 โมเดล
มาดูที่ตัวแรกเลยนะคะพี่เทพตัวนี้นะคะ
ครับ
Raptor RT-12 ค่ะ
ตัวนี้ Raptor RT-15 ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมี sub อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Raptor RT18S ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทำรีวิวแยกให้นะคะ
ถูกต้องครับผมอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลา
ไม่เสียเวลาค่ะ
อ้าวดูสเปคกันสักหน่อยว่ามีหมัดเด็ดอะไรบ้าง
สำหรับตัวแรกนะคะ RT-12 ค่ะพี่เทพ
ครับ
ขนาดบูฟเฟอร์นะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ กำลังวัตต์จะอยู่ที่ 4,000 วัตต์นะคะ
โอ้
ความดังสูงสุด 130 เดซิเบลค่ะ
ว้าว
แล้วก็ Built-in Bluetooth มาให้นะคะ เวอร์ชัน 5.1 ค่ะ
โอ้น้ำหนักละจ๊ะ
น้ำหนักนะคะจะอยู่ที่ 16.9 กิโลกรัมค่ะ
โอเคครับความถี่ตอบสนองนะตัวนี้ก็อยู่ 50 จนถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ
ค่ะ
มาดูในส่วนของ RT15 บ้างเห็นลักษณะ sizing ขนาดนี้นะตัวนี้วูฟเฟอร์15 นิ้วครับท่านผู้ชมกำลังขับนะ 4,000 วัตต์ maximum แล้วก็มีความดังรวมเนี่ยนะครับอยู่ที่ 131 dB Bluetooth ก็ 5.1 เหมือนกัน
ค่ะ
น้ำหนักนะฮะเห็น sizing ใหญ่แบบนี้เพียง 20.7 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับก็ไม่หนักมากส่วนความถี่ตอบสนองนะครับอันนี้ลงลึกกว่าก็คือ 45 เฮิรตซ์จนถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับในส่วนของดีไซน์การจัดวางสามารถที่จะวางในลักษณะแบบนี้นะครับหรือไปใส่ขาตั้งก็ได้ไปยึดนะฮะไปแขวน
ค่ะ
flying นะฮะหรือจะวางเป็น stage monitor แบบนี้ก็ได้
ค่ะ
ยืดหยุ่นเนาะพี่สังเกตเห็นไฟตรงนี้นิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
นี่ค่ะ
ไฟที่แสดงตรงนี้สามารถที่จะ on off
ได้ตามความต้องการ
ครับผมอันนี้ก็คือดีไซน์ด้านหน้านะเรียบหรูนะฮะดูแพงแต่ราคาจะแรงหรือเปล่าต้องท้ายคลิปท่านผู้ชม
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง
ไปดูกันค่ะ
มาชมในส่วนของด้านหลังนะฮะของ SOUNDVISION RAPTOR RT-12 และ RT-15 นี่เหมือนกันเลยนะผมยกตัวอย่างเป็น RT-12 ละกันนะครับจะมีในส่วนของ Input และ Output ให้ใช้งานครับผมเป็น jack combo แบบนี้เลยนะฮะ Channel ที่ 1 Channel ที่ 2 นะครับส่วนตรงนี้เป็น Output เนี่ยสามารถไปลิงก์ใช้งานกับลำโพงใบอื่นได้หรือเอาสัญญาณตรงนี้ออกไปบันทึกได้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีหน้าจอแสดงสถานะการทำงานอย่างชัดเจนครับท่านผู้ชมนะมีปุ่มใหญ่ๆตรงนี้สามารถที่จะกดเลือกเพื่อเข้าถึงฟังก์ชันด้านในได้นะครับปุ่มตรงนี้เล็กๆนะครับสามารถที่จะกดนะเพื่อย้อนกลับนะฮะของเมนูนะเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปนะครับ อ่ะ มันก็จะแสดงสถานะอย่างนี้นะฮะอ่ะ channel ที่1อ่ะ mute ไว้นะครับ channel ที่2เปิดนะฮะ channel Bluetooth mute ไว้นะครับ main master แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติผมกดอีกทีนึง มันก็จะแสดงฟังก์ชันบลูทูธสามารถที่จะ stream เพลงหรือใช้ควบคุม control นะฮะผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ สามารถเลือก on off ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดไปฝั่งนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ Set up Output Mode มีอะไรบ้าง มี Mix Out นะครับ เอา Channel ที่ 1 Channel ที่ 2 รวมกันไหม หรือจะเป็น Link Out นะฮะ ก็สามารถที่เลือกได้ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชม หรือการ Set up Display Dimmer นะครับ Front Light นะครับ About ต่างๆนะ ก็มาที่หน้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไปดูฟังก์ชันอื่น Channel ที่ 1 มีอะไรให้ใช้งานบ้าง กดเข้าไปปุ๊บ มี Equalizer นะครับ อันนี้ต้อง on นะครับ เวลาเราจะปรับโทนเสียงก็ต้อง on ด้วยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามีโหมดนะครับ โหมดอะไรล่ะ Flat Vocal นะฮะ ก็จะมีกราฟ EQ ขึ้นมา Custom นะครับ สามารถ Custom ได้นะครับ Flat แบบนี้ Vocal นะครับ ก็จะมีอย่างนี้ให้เลือกนะครับ ใน 1 Channel นะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีโทนเสียงนะครับ เสียงแหลมนะฮะ Treble นะครับ แล้วก็เบสนะครับ ประมาณนี้นะ 1 Channel นะครับ Channel ที่ 2 เหมือนกันท่านผู้ชม ไปดูในส่วนของ Channel ที่เป็นบลูทูธบ้างให้อะไรมานะครับ ครับ มีระดับ Volume นะครับ ถ้าจะลดหรือจะเพิ่มเนี่ยกดแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็เพิ่มเสียงทุ้มเสียงแหลมอยู่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น Master Master มีอะไรบ้างก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีโหมดนะครับเขาเรียกว่า DSP Mode นะครับ เป็นแบบ normal นะครับ live นะครับ หรือจะเป็น club นะ เสียงเบสก็จะหนักแน่นขึ้นนะครับ เป็น speed นะครับ งานพูด normal ก็แบบ EQ แบบปกติที่เขาปรับมานะครับ ต่อไปก็คือ location ลักษณะนำไปใช้งานนะครับ วางเป็นแบบ stage monitor นะครับ หรือว่า bracket ก็เอาไปแขวนได้นะท่านผู้ชม pole นะครับ ไปใส่ขาตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา ต่อไป delay นะครับ สามารถที่จะหน่วงนะครับ เวลาเราไปใช้งานร่วมกับ subwoofer นะครับ ในการ installation อะไรก็แล้วแต่เนี่ย หน่วงนะครับ เวลาเสียงเนี่ยให้มันมาพร้อมๆกันนะครับ ทั้งกลางแหลมแล้วก็ซับให้มันมาพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็หน่วงได้สูงสุดเลยนะครับ เป็น 100 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น High Pass Filter นะครับ สามารถที่จะ Low Cut นะท่านผู้ชม เพื่อไปใช้งานร่วมกับ เรียกว่า Subwoofer นะครับได้นะครับ เป็นเหมือนแบบตัดคอร์สแหละนะครับ แต่คือว่า High Pass Filter นะครับ ก็ลดความถี่ต่ำๆออกไปนะครับ เวลาไปใช้งานร่วมกับซับมันก็จะพอดีรับกันนะครับ ส่วนตรงนี้ครับผมโหมด Ducking นะครับ โหมด Ducking เนี่ยเป็นเหมือนโหมด DJ ครับท่านผู้ชมนะ สมมุติว่าใช้ไมค์ Input เข้ามา Channel ที่ 1 ปุ๊บนะครับ เราเปิดเสียงเพลงจาก Bluetooth ไปด้วยเนี่ยนะครับ เวลาพูดฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ย เสียงเพลงก็จะลดหรี่ลงไป เวลาเราหยุดพูดนะครับ สักพักก็เสียงเพลงก็จะดังขึ้นมานะครับ ซึ่งความดังของเพลงนะครับ เราสามารถที่จะตั้งได้นะครับ มันจะมีค่าเลือกกำหนดว่า Channel ไหนนะครับ มีค่า Threshold ลดกี่ dB นะครับ Range นะครับ ความกว้างกี่ dB นะครับ สามารถที่จะตั้งให้มันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ Release สามารถที่ปรับได้นะครับ หน่วยเป็น millisec นะครับ อันเนี้ยมันจะมีผลเกี่ยวกับว่าให้เพลงมันหลังจากที่เราพูดแล้วให้มันขึ้นมาเร็ว หรือขึ้นช้าก็ขึ้นอยู่กับ 3 ตัวนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นโหมดที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการใช้งานในโหมด DJ นะครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมในส่วนของ Input ด้านหลังครับ หลังจากที่เล่นหลังเครื่องตรงนี้แล้วน้องสายฟ้ามีฟังก์ชันอะไรอีก
ตัวนี้นะคะเขามีแอปพลิเคชันมาให้ด้วย ชื่อว่า Raptor Series ค่ะ สามารถดาวน์โหลดผ่านระบบ iOS นะคะพี่เทพ ในแอปพลิเคชันก็จะสามารถลดเพิ่มเสียงนะคะ เลือก DSP Mode นะคะ หรือว่าจะปรับ
ครับ
EQ นะคะ ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเซฟค่าไว้ได้ด้วย
ได้
อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันเขานิดหนึ่งนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาดูแอปพลิเคชันนะครับของ Raptor Series นะทั้ง 12 15 ครับผมเมื่อเราเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับลำโพงเรียบร้อยนะฮะมาดูในหน้านี้ครับผมกดเข้าไปในคำว่า edit นะครับ Channel ที่1นะก็เจออะไรบ้างลดหรือเพิ่มเสียงนะครับ mute ได้นะครับ จะเจอนะครับ เขาเรียกว่า EQ สำเร็จนะแบบ Custom ก็สามารถจัดการเองนะครับ Vocal Flat นะครับเลือกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับ EQ นะครับแบบ High Shape นะครับ Low Shape นะครับก็สามารถจัดการได้ Channel ที่ 1 Channel ที่ 2 เหมือนกันเลยนะครับส่วน Channel ที่3เนี่ยนะฮะเป็นของ Channel Bluetooth ก็จะมีลดและเพิ่มเสียงแล้วก็มิวเสียงได้ลดหรือเพิ่มในส่วนของเสียงทุ้มเสียงแหลมได้นะครับอันนี้ก็คร่าวๆอ่ะต่อไป Master มีอะไรบ้าง Master ก็จะละเอียดหน่อยมีลดมีเพิ่มเสียงมีมิวเสียงได้นะครับมีสามารถที่จะเลือกการจัดวางของลำโพงนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้กับขาตั้งวางเป็นมอนิเตอร์หรือเอาไปแขวนได้นะท่านผู้ชมสามารถเลือกโหมด DSP EQ แบบสำเร็จนะแบบ normal live club speed ไปเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับตรงนี้ก็จะมีค่า delay นะเพื่อหน่วงเสียงลำโพงเวลาไปใช้งานร่วมกับ sub ให้เสียงมันมาพร้อมๆกันนะครับแล้วก็มี High Pass Filter ด้วยนะครับสามารถลดคัดความถี่ได้สูงสุดที่ 150 เฮิรตซ์นะในส่วนตรงนี้และมี Ducking Mode ด้วยนะท่านผู้ชมเป็นเหมือนโหมด DJ เวลาเราเสียบไมค์นะ Channel ที่1 Channel ที่2เสียบเข้าไปปุ๊บเราเปิดเพลงลงด้วยเนี่ยนะฮะเมื่อเราใช้โหมดนี้เนี่ยเสียงเพลงก็จะลดหรี่ลงไปเมื่อเราหยุดพูดเสียงเพลงก็จะดังขึ้นมาอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นโหมด ducking นะเมื่อเราปรับตั้งค่านะที่เราชื่นชอบเรียบร้อยนะฮะเราสามารถที่จะ save scene ได้นะครับตรงนี้มี TWS สามารถที่เชื่อมต่อลำโพงนะเชื่อมต่อทีเดียว2ใบนะเป็นแบบไร้สายนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายนะครับตรงนี้ setting นะมีอะไรบ้างก็สามารถที่ on off ไฟที่โชว์ด้านหน้าของตู้ลำโพงนะครับสามารถที่จะเลือกได้ว่าเอาสัญญาณตรงนี้นะฮะเป็น link out หรือว่า mix out เอาไปบันทึกเสียงตรงนี้ก็เป็นเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของแอปพลิเคชันครับได้เวลาไปทดลองทดสอบคุณภาพเสียงแล้วน้องสายฟ้า
ค่ะ
จะไปพิสูจน์ Raptor เนี่ยนะครับมันดุดันทรงพลังจริงไหม
อืม
อ่ะไปเลยครับ
ไปเลย
You made the case and swore to prove 'em wrong. And even though it's worn, your heart is strong.
Yeah. Whoa, whoa. You're bound to run into obstacles. Nobody likes it when it's difficult. You're more than welcome just to prove yourself while implicating everybody else. Dim the lights, climb into bed, no need to hesitate. I wanna make sweet love to you. Lay back, enjoy the view. Cover every inch of you the whole night through. Let me take you there. Girl, I don't care if it takes all night, 'cause baby, all I wanna do is make sweet love to you. You made the case and swore to prove 'em wrong. And even though it's worn, your heart is strong. Yeah. Whoa, whoa. You're bound to run into obstacles. Nobody likes it when it's difficult. You're more than welcome just to prove yourself while implicating everybody else. Dim the lights, climb into bed, no need to hesitate. I wanna make sweet love to you. Lay back, enjoy the view. Cover every inch of you the whole night through. Let me take you there. Girl, I don't care if it takes all night, 'cause baby, all I wanna do is make sweet love to you.
เป็นยังไงกันบ้าง ได้ทดลองทดสอบก็มีทัศนคติจากเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลำโพงที่ฟังแล้วมันค่อนข้างที่จะกลมกล่อม แล้วก็สมกับคอนเซปต์นะครับที่ว่าดุดันทรงพลังที่ต้องการเปิดเพลง มีเบสหนักๆ ก็เอาอยู่นะครับในผับอะไรเงี้ยนะ
อืม
เพราะว่ากำลังอ่ะมันเยอะ
ค่ะ
ไปเล่นดนตรีสดนะสบายเลย ไปใช้ในงานพูดเขาก็มี DSP Mode Speed เขาจะคัดเสียง low ออกนะฮะให้เป็นเสียงกลางแบบเคลียร์ๆงานพูดงานบรรยายก็อยู่
ก็ให้เสียงที่คมชัด
หรือ DJ
อืม
นะฮะเปิดตัวสินค้าพูดไปนะครับ เสียงเพลงก็จะลดหรี่ลงมานะครับ พอหยุดพูดเสียงเพลงก็ขึ้นมาอีก
อืม
ลำโพงรุ่นนี้เขาออกแบบมาสามารถใช้งานได้หลากหลาย ส่วนราคาเป็นยังไงบ้างน้องสายฟ้า
สำหรับราคานะคะกับ Raptor RT-12 นะคะ
ครับ ครับผม
ราคาเพียง 17,900 บาทสำหรับ RT-15 นะคะพี่เทพราคา 19,900 บาทค่ะ
รวมภาษีรวมจัดส่ง
ใช่ค่ะ
อยากทดลองทดสอบคุณภาพเสียงก็เชิญมาที่ช็อปของเรา
หรือสามารถเข้ามาชมสินค้าอื่นๆนะคะพี่เทพได้ที่ www.sounddd.shop ของเรานะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกับ product ของ SOUNDVISION รุ่นนี้อย่างไรบ้าง
สามารถคอมเมนต์ได้
อย่าลืมคอมเมนต์มา
สำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่
SoundDD.shop
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ